สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มิ่งคนเดิมมาแล้วครับผม เข้าบ้านแล้วครับ เข้าบ้านแล้ว คันครับคัน เสียงยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ เสียงอึกกระทึกครึกโครม เสียง จักเสียงหยังต่อเสียงหยัง เสียงเครื่อง เสียงช้าง เสียงคน ไม่แจ้งค่ะยาย โอ้ย บ่เป็นหยังค่ะ ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยก่อน จักคราว เข้าบ้านแล้วมิ่งแม่น เข้าบ้านแล้วจ้า เกือบ 100% แล้วล่ะแม่วัน เข้ามาสิป่วนคือเก่าแล้วเด้อ <laughs> คุณตาเพิ่นก็เอาปอกกล้วยให้กินหมดสามหน่วย สี่หน่วย ปั้นข้าวให้ปั้นหนึ่งน้อยๆ แซ่บมีแฮงพร้อม เริ่มค่ำก็เริ่มลม ลมเริ่มมาแล้ว โอ้ย หมาผู้ใดมาใส่เสื้อให้ จักหมาจักนี่เต็มอยู่ กินกล้วยได้แล้วติมิ่งพร้อมข้าวเหนียว ดูสายตาคือสิง่วง <laughs> นอนอีกรอบ ดีใจ ยายตา สวัสดีค่ะ กักโตกักจักมื้อละ 14 มื้อติ <laughs> เพิ่นอาบน้ำ พ่อใหญ่ทิกอาบให้ เพิ่นก็คัน คันเพิ่นก็ถู พ่นดินใส่เจ้าของ นี่ค่ะยายเซ ยายมิ่งเป็นไงบ้างคะ สมพิษ อ๋อ ยายมิ่งนะ เพิ่นน่ะ ก็ว่าดีขึ้นปกติ เกือบสิปกติแล้ว เพิ่นก็ดื้อกับพ่อใหญ่ทิกได้แล้ว ยังบ่ทันเห็นถ่ายเด้อมื้อนี้ ถ่ายตั้งแต่พุ้นล่ะ แต่ว่าสิถ่ายยามใดอีกก็บ่ฮู้ สวัสดีจ้าแม่สมพิษ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดียามค่ำ ติไล่แน่ แตกหมดแล้วเด้นั่น ตีหางตีนี่ 5 โมง ยังมีแดด โอ้ย มีแดดกะ แดดกะลงมาเรื่อยๆ ก็สิหมดแดดแล้วล่ะ กินบ่ กินหญ้าบ่ ย่างเสยอยู่ <laughs> พ่อยังบ่ทันมา ที่ยายบ่ทันเห็นมา เขาไปร้อยเอ็ดมาไป ไปเอาของ 810 โอ้แม่เพิ่น โอ้ย แม่เพิ่นน่ะ วันจันทร์ทำงานได้ ให้เข้าบ้าน <laughs> เอา7 วันพอ บ่เอา14 วัน <laughs> ขอบคุณ เข้ามุม ยังบ่ทันหูเลยจักสิได้อิหยังกินข้าวแลง ยังบ่ทันหูเลย ก็สิไล่ให้แม่ซี่เบิ่งจัก20 นาที มันถูขา <laughs> คืนนี้ใครเฝ้ามิ่ง <laughs> เขาสิมาเฝ้าซ้ำบ่ในหางดี หอบหยาหนี กลัวลูก อึใส่ <laughs> ย่างนำก็ไปเรื่อยๆย่างนำก็ไปเรื่อยเอา หาย แล้วลงเล่นน้ำ แปรงขัดตัวเลยนะมิ่ง สมเพชร เกิดขั้น เอาถูครับถู ถูครับถู ถู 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 ถูครับถู ทำอะไรมิ่งคันครับคัน ผมคันครับ ได้กินข้าวเหนียว ติดใจ <laughs> หน้าตาเพิ่นว่าเพิ่น เมื่ออัน บ่ได้เอาข้าวเหนียวให้กินเลย ปั้นข้าวเจ้าที่หม้อไฟจ้ะ แม่วัน <laughs> เริ่มแล้ว ค่ำมาก็สิเย็นๆ กับยายสามคน ค่ะ อยู่ส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะเนาะค่ะ แม่สมพิษเนาะ หิวเลย <laughs> หิวเลยสิกินกับผู้ใดล่ะแม่วัน <laughs> กินผู้เดียว ไปแล้ว มิ่งแมวล่า มิ่งมาแล้ว ฮ่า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  ฮ่า มาแล้วครับ มาแล้ว มาหาหยอกแต่แม่เขานั่นล่ะ จับแม่ บายแม่ ออกฤทธิ์ได้แล้ว ในวันได้อะไรทาน มื้อค่ำค่ะ สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะ พ่อเพิ่นหุ่นดีล่ะ มาพี่เดียวยังบ่ฮู้เลยว่า แม่ แม่วันบ่ได้มาติ เพิ่นว่า จำแม่วันบ่ได้ พี่เดียวเว้ากันกับแม่วันน่ะ เห็นตั้งแต่นี่ พี่เดียวบ่ฮู้เลยว่าแม่วัน เพิ่นว่า แม่วันเพิ่นหุ่นดี เพิ่นบ่กินข้าวแลง อ๋อ เข้าเต้าเขาอีกแล้ว เข้าก็เข้าครับผม เข้าเลย เติมพลัง เอาให้อิ่ม เอาให้อิ่ม จ่อยเด้นี่ สามมื้อนี้เนาะ จ่อยลงโต ได้เก็บ ตาพริกพุ่ง <laughs> เอาแม่เพิ่นว่า ค่ำแล้ว ค่ำแล้วจ้า ค่ำแล้ว ให้ลูกกินนมก่อน ไปเติมมาเหรอ <laughs> ไม่เตือนเลยเพิ่นว่า บ่เตือน โอ้โห เป็นหยังจั่งบ่เตือน มื้อใดก็บ่มา บ่เตือน ผมยืนงงอีหยังนี่ฮะ ผมคิดอีหยังนี่ คิดหยังครับ คิดอีหยังครับ อะ ถูกันครับผม ถูกันครับ เอ้ย หน้าเลี้ยวเลย หน้าเรียวเลยครับ ตัวตนเลี้ยวไปหมดเลยครับผม อุทัยวรรณ รองเท้าบูทใส่ได้บ่คะยาย โอ้ย บ่ทันได้สวมใส่อยู่ เพราะว่ายังบ่ทันมี <laughs> ฝน เดี๋ยวสิใส่ลองเบิ่งอยู่ดอกจ้า ว่าสิ นี่ก็สิไว้ถ้าใส่ย่างเข้าสวนเท่านี้ล่ะ คุณตาก็บอกว่าไปส่องไฟให้แหน่ อันนั้นอันนี้ไปหอบหญ้า ก็ต้องได้ใส่รองเท้าเข้าไป ย้านไปเหยียบ ไปโจมิ่ง <laughs> ย้านไปเหยียบเอาตอหญ้าตอหยังเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่อุทัยวรรณนะคะ ตูดเล็กเลยมิ่ง แม่น ผอมเพรียว หุ่นดีแล้วผม <laughs> เปิด เออ หุ่นดีครับ หุ่นดีครับ จ๊ะเอ๋มิ่ง จ๊ะเอ๋ แม่วันจ๊ะเอ๋ครับผม สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกแม่นะครับ ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกับแม่ศรีก็จะขอออก FC มิ่ง สุดใจนะ เจริญเมือง ค่ะ ขอบคุณค่ะ FC มิ่งครับผม จั่งเข้าใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงแม่ศรีก็สิออกไปหาเฮ็ดกับข้าวก่อน ขัดตัวอ่างน้ำคือสิเป็นกาแฟ <laughs> เดี๋ยวให้เขานี่ดีๆ ก่อน จะให้พวกเขาเอาอ่างใส่น้ำก็เอาลงไปขัดโต ขัดแล้วก็ส่ำเก่าล่ะวะแม่วัน เพิ่นก็คือเก่า มื้อนี้ยังบ่ทันได้เห็นถ่ายอยู่ดอก ก็ให้เซาซะเนาะ ให้เป็นก้อน เป็นเนื้อออกมาซะ ให้กินของได้ ต้องเทปูนทำลานอาบน้ำ <laughs> ผมเริ่มสิคึกแล้วแม่ๆครับผม เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็สิแล่นให้เบิ่ง ถ่ายออกมาเป็นก้อนเป็นพวงเลยมิ่ง สิได้วิ่งหาแม่ <laughs> แม่น ช่วยไม่ทันจริงๆ เพิ่นว่า ผมจะเป็นหนุ่มหล่อนะครับแม่แม่ แม่นครับผม ตามมาค่ะแม่แตน แม่ FC เอ้ย แม่ศรีก็สิจบไลฟ์สดก่อนเด้อ แม่วัน แม่แตน แม่ไพวัน แล้วก็แม่แม่ทุกแม่นะครับ รอชมคลิปใหม่ต่อไปเลยนะครับ ตอนที่เปิดไฟก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ศรีไปหาเฮ็ดกับข้าวให้คุณตากินก่อน ก็จะได้มาไล่ให้แม่ FC เบิ่ง กว่าจะได้หยุดดูไลฟ์แจ้งข่าวด่วนยาย <laughs> ปิด <laughs> คุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ นั่งเว้ากันสองคนสามคนกับแม่วันแม่อันอยู่นี่เนาะ ค่ำแล้วไปหาเฮ็ดกับข้าวกินก่อนเด้อแม่ๆ รอชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแม่ๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ